ผู้ลิขิตชีวิตโลกใน 500 ปีที่ผ่านมา หมายเหตุ คริสต์ศักราชคือปีที่ใช้อ้างอิง 500 ปีมานี้คนเรามาได้ไกลมาก ประชากรในปี 1500 มีประมาณ 500 ล้านคน ในปี 2000 มี 7,000 ล้านคน เพิ่ม 14 เท่า ผลผลิตเพิ่ม 240 เท่า พลังงานที่บริโภคเพิ่มขึ้น 115 เท่า คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องสมัยนี้ เก็บหนังสือได้หมดห้องสมุดยุคกลางของยุโรป ปี 1522 แล่นเรือรอบโลกใช้เวลา 3 ปี ปี 1969 เราไปโลกพระจันทร์ ปี 1674 เราเพิ่งรู้จักมิโครอแกนิซึมผ่านกล้องจุลทรรศน์ ปี 1945 ทดลองปรมาณูลูกแรกในมลรัฐนิวเม็กซิโก แล้วทิ้งจริงในเดือนกรกฎาคมปีนั้นเอง และผ่านมาจนวันนี้มีปรมาณูเพียงพอจะจบประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติได้เลย โฟกัสที่ยุโรป ย้อนไปไกลกว่าปี 1500 ยุโรปเหนือในสมัยโรมันเป็นป่ามีแร่ธาตุอุดม ยุโรปเมื่อ 500 ปีก่อนเว้นแต่คนจำนวนน้อยที่เป็นอยู่โอ่อ่า บริบูรณ์ คนส่วนมากอยู่ปริ่มๆ กับความไม่มี ผู้คนทำอาชีพเกษตรเป็นหลัก การเพาะปลูกขึ้นกับดินฟ้าอากาศ เมื่อใดที่ฝนฟ้าไม่อำนวยก็อดอยากขาดแคลน การสาธารณสุขมีน้อย มีโรคระบาดร้ายแรง คือกาฬโรคที่ทำให้เมืองกลายเป็นเมืองร้าง เมื่อ 500 ปีที่แล้วส่วนมากของดินแดนเป็นกลุ่มชนที่ยึดโยงกันด้วยภาษา หรือศาสนา แคว้นน้อยใหญ่ทำสงครามกันบ้าง เป็นพันธมิตรกันบ้าง ในช่วง 500 ปีที่ผ่านมาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเกิดขึ้นในโลกของยุโรปเป็นหลัก มีส่วนสำคัญที่เปลี่ยนโลกและทำให้ความเป็นอยู่ของคนในโลกมีช่องว่างที่ถ่างกว้างขึ้น เรอแนสซองส์ เริ่มในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 นครรัฐต่างๆ ในคาบสมุทรที่เป็นประเทศอิตาลีในปัจจุบัน ก้าวพ้นยุคกลาง Medieval Time เข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เรอแนสซองส์ งานด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมสมัยนั้นเป็นสิ่งตกทอดมาให้ชาวโลกชื่นชมจนทุกวันนี้ ความสนใจหาความรู้และการศึกษาเล่าเรียนค่อยๆ กระจายไปทั่วยุโรป นักสังคมศาสตร์กล่าวว่ายุคนี้ เรอแนสซองส์ คนจำนวนหนึ่งเริ่มหันมามองตนเองในฐานะบุคคลมากกว่าสมัยก่อนหน้า คือสมัยกลาง ที่เชื่อศาสนา เกรงกลัวธรรมชาติและนับถือผีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันไป การศึกษาขยายไปสู่คนกลุ่มต่างๆ มากขึ้น ไม่จำกัดเฉพาะวงของศาสนจักร คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับตนเอง และกับโลกรอบๆ ตัว นักประวัติศาสตร์รายหนึ่ง ฮารารี กล่าวว่าความคิดของนิวตัน Mathematical Principle of Natural Philosophy ปี 1687 ซึ่งใช้ภาษาคณิตศาสตร์ หรือภาษาขนาด วัดและคำนวณความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของโลกกายภาพ เปิดมิติความคิดด้านวิทยาศาสตร์ให้รุดหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อก้าวพ้นร่มเงาของความเชื่อทางศาสนาในสมัยนั้นที่ครอบงำชีวิตและวิถีความคิด สิ่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาด้วยคือ ความใคร่รู้ ความทะนงตน การแข่งกันมีอำนาจ ซึ่งมีผลทั้งบวกและลบต่อชาวโลกทั้งมวลในเวลาต่อมา ยุคตื่นขึ้นมาศึกษาศิลปวิทยาการกันอีกครั้งนี้ จบลงต้นคริสต์ศตวรรษที่ 17 ปี 1600 กว่าๆ ดินแดนโพ้นทะเล ปี 1500 ถ้วยถึงราวๆ ปี 1750 เป็นยุครุ่งเรืองของยุโรปทั้งทางด้านการทหาร การเมืองการค้าและการส่งต่อความเชื่อของตนไปสู่ต่างแดน จากเดิมที่ติดต่อค้าขายกันทางบกในทวีปยูเรเซียด้วยกัน มีอาหรับและจีนที่ค้าขายกันทางเรือบ้างในตะวันออกไกล การเดินเรือของคนยุโรปเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการค้าและการแผ่อำนาจ แสนยานุภาพทางทะเลคือใบเบิกทางให้ออกเดินทางจากดินแดนอันคับแคบของตน สำรวจไปทั่วแล้วเข้าครอบครองดินแดนโพ้นทะเล สเปนข้ามไปครองทวีปอเมริกาใต้ตามมาด้วยดัตช์และอังกฤษในศตวรรษต่อๆ มาที่แผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วโลก ตรงนี้ผิดกับจักรวรรดิในเอเชียที่ไม่สนใจการครอบครองดินแดนห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกาหรือดินแดนอื่นๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก ในขณะที่เดินทางออกสำรวจยึดครองและค้าขายคนขาวก็กระจายตัวไปทั่วดินแดนใหม่ พร้อมๆ กับนำคริสตศาสนาไปเผยแผ่ด้วย ผลพลอยได้ที่ไม่คาดก็คือชาวโลกมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่หลากหลายขึ้น จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโลกาภิวัตน์แบบหนึ่ง สงครามปลดแอก ตลอดประวัติศาสตร์ของคนความต้องการมีชีวิตรอดความโลภความต้องการควบคุมผู้อื่นเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทำให้คนด้วยกันจับอาวุธฆ่าฟันกันเอง โดยในบางเวลาและบางพื้นที่อาจจะมีการกล่าวถึงเหตุผลจำเพาะ เช่นในยุโรปศตวรรษที่ 15 ถึง 16 เป็นการปะทะกันเพราะความเชื่อที่แตกต่างกัน แม้ว่าจะเป็นคริสตศาสนาด้วยกัน สมัยนั้นคริสตศาสนาเป็นความเชื่อที่ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตของผู้นับถือ และความยึดมั่นมากมายนำไปสู่ความรุนแรงได้ เช่นในสเปนเคยมีช่วงเวลาที่เผาคนทั้งเป็นเพื่อกำจัดคนที่ถูกกล่าวหาว่านอกคอกทำให้คริสตศาสนาผิดเพี้ยนไป ยุโรปในศตวรรษที่ 16 เกิดขบวนการปฏิรูปคริสตศาสนา Reformation 1521 โดยฝ่ายโปรเตสแตนต์แยกตัวออกมาจากหลักเดิมที่เป็นโรมันคาทอลิก นักประวัติศาสตร์คนหนึ่งตั้งข้ออธิบายย้อนหลังว่า ความคิดแบบโปรเตสแตนต์เอื้อต่อเศรษฐกิจแบบทุนนิยมมากกว่า จึงได้ผู้ศรัทธาในระยะแรกและเติบโตในยุโรปเหนือ ความคิดเดิมคือการงานและชีวิตประสบความสำเร็จต้องขึ้นอยู่กับพระเจ้าอวยพระพรให้ มุมนี้เน้นการสวดมนต์ภาวนาขอพร และการเป็นคนดีตามหลักศาสนา ความคิดใหม่กลับข้างกับหลักคิดเดิมคือ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นประจักษ์พยานว่า ตนเป็นคนที่พระเจ้าประทานพรให้ จึงเน้นความบากบั่นทำงานเพื่อพิสูจน์ตน แน่นอนที่ว่าศาสนจักรที่มีอำนาจอยู่ย่อมไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดหรือว่าอำนาจที่จะลดลง เพราะในสมัยก่อนนั้นพระสันตะปาปามีอำนาจยิ่งล้น เป็นทั้งผู้แต่งตั้งกษัตริย์และถึงขนาดปลดกษัตริย์ได้ด้วย ส่วนศาสนิกเองก็มีกลุ่มที่ยึดมั่นในความเชื่อเดิม และต่อต้านความคิดใหม่รุนแรง ยุโรปตอนเหนือเกิดสงครามสองสงครามซ้อนกันคือ สงคราม 80 ปี 1568 ถึง 1648 พวกดัชกบถต่อรัฐบาลสเปน เรื่องศาสนา การถูกปกครองอย่างเข้มงวดจากสเปน และการถูกเก็บภาษีสูง สงคราม 30 ปี 1618 ถึง 1648 เป็นสงครามศาสนารบกันในยุโรปเหนือ ส่วนในฝรั่งเศสมีการสังหารหมู่ด้วยเหตุแบบเดียวกัน เมื่อสงครามยุติลงดัชได้เป็นประเทศเอกราช ตอนนั้นพลเมืองในดินแดนต่างๆ ในยุโรปเหนือส่วนที่เรียกรวมๆ กับว่าเป็นเยอรมนีหายไปครึ่งหนึ่ง ทั้งตายทั้งอพยพลี้ภัย สมัยต่อมาชาวคริสต์ผู้ศรัทธาหันไปมุ่งเผยแผ่ศาสนาของตนไปทั่วโลก ด้วยกลยุทธ์สารพัดอย่างรวมทั้งกีดกันคนศาสนาหรือความเชื่ออื่นด้วย เรื่องนี้อีกยาว แอกของความเชื่อเป็นแอกที่ปลดยากยิ่ง เพราะราวกับจะผสานเป็นเนื้อเดียวกับคน หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจระบบตลาดมีพลังมากขึ้น ฮารารีสรุปในหนังสือสเพียนของเขาว่าความอยากครอบครองเกิดจากทุนนิยม ยุคอุตสาหกรรม ช่วง100 ปีระหว่าง 1760 ถึง 1850 ขอเรียกรวมๆ ว่าเป็นยุคปฏิวัติ หลังจากที่การศึกษาแพร่หลายนวัตกรรมต่างๆ ก็ผลิบานเพื่อแก้ปัญหาปากท้องเพิ่มศักยภาพของคนเพื่อควบคุมพลังในธรรมชาติมีการปฏิวัติสีเขียว ด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ ปฏิวัติอุตสาหกรรม นำเครื่องจักรไอน้ำและเครื่องจักรพลังงานไฟฟ้ามาช่วยแรงคน ทำให้คนมีศักยภาพสูงกว่าความสามารถของร่างกายตามธรรมชาติ ด้านการเมืองเกิดเป็นประเทศอันเป็นหน่วยปกครองที่ใหญ่กว่าแว่นแคว้นของเดิม ด้านการปกครองจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน และคนกับรัฐ ด้านธุรกิจจัดระบบความสัมพันธ์ระหว่างคนแรงงานและเงินทุน เงินทุนกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่สร้างอำนาจให้คนที่มีทุน ปี 1775 ทวีปเอเชียมีระดับเศรษฐกิจ 80% ของเศรษฐกิจโลกอินเดียและจีนร่วมกันผลิตสินค้าได้2ใน3ของโลก ต่อจากนั้นมาก็กลายเป็นยุคของคนขาวในยุโรปและอเมริกาเหนือที่มาแรง จนกระทั่งปี 1950 ยุโรปตะวันตกและอเมริกามีผลผลิตรวมกันมากกว่าครึ่งหนึ่งขององค์การผลิตของทั้งโลก ในขณะที่การผลิตของจีนเหลือแค่ 5% ยุคเย้ยฟ้าท้าธรรมชาติ 1850 ปัจจุบัน หลังจากได้เครื่องเล่นสองชิ้นเก่งคือวิทยาศาสตร์และทุนนิยมมา คนเราก็ทำตัวเก่งขึ้นเป็นลำดับ ดำน้ำได้เหาะเหินเดินอากาศได้ออกไปท่องอวกาศก็ได้สร้างพันธุ์ใหม่ของพืชและสัตว์โดยการดัดแปลงพันธุกรรมก็ได้ สร้างปัญญาประดิษฐ์ก็ได้ สิ่งที่สร้างได้มีทั้งที่เป็นคุณทั้งที่เป็นโทษต่อตนและต่อผู้อื่นและผลในระยะยาวมีทั้งที่เป็นดังที่คาดหวังและที่คาดไม่ถึง เราจึงมีไวรัสที่คนประดิษฐ์ มีสัตว์อีกหลายชนิดที่คนสร้างให้มีคุณสมบัติสนองความต้องการของคน มีขยะท่วมโลก มีมหาอำนาจที่คิดว่าตนคุมได้ทุกอย่าง เมื่อมีปัญหาใดก็คิดเทคโนโลยีใหม่มาแก้ ซึ่งไม่แน่ว่าแก้ได้เบ็ดเสร็จหรือไม่ หรือว่าแก้แล้วมีผลทางลบใดอีก โดยไม่คิดควบคุมความต้องการของตนให้อยู่ในขอบเขตที่ไปได้กับโลกกายภาพหรือธรรมชาติ แต่คนเราคุมได้ทุกอย่างแน่หรือ ขอจบวันนี้ด้วยข้อความจาก มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึก พระธรรมปิฎก ปอ ปยุตโต โลกทั้งโลกนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยมโนกรรม คือเจตจำนงแรงจูงใจมาจากแนวความคิดความเชื่อความยึดถือในค่านิยมหลักการอุดมการณ์ ทิฏฐิ ต่อไปก็แสดงออกทางกายทางวาจา ตัวการสำคัญคืออุตสาหกรรมเพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลน แต่กลายเป็นวัตถุนิยมฐานความคิดใหญ่ของฝรั่งคือความมุ่งหมายที่จะพิชิตธรรมชาติ สวรรค์บนดินจะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์พิชิตธรรมชาติได้สำเร็จ จะพรั่งพร้อมสุขสมบูรณ์วิทยาศาสตร์บวกเทคโนโลยีคืออารยธรรมปัจจุบันของตะวันตก จึงเกิดเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน จะทำอย่างไรจึงจะทำให้คนเห็นว่าชีวิตคือการอยู่ร่วมกัน Living is sharing.